ขอตั้งชื่อเรื่องว่าเสียงเคาะปริศนา
เออ
เออ
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
แต่ละเรื่อง
เห็นไหมล่ะ
<laughs> ต้องมีชื่อเรื่องคือแบบว่าหนูอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นอ่าคนอีสานหนองบัวลำพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเที่ยวกันเที่ยวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วขากลับคือเหมือนพ่อคุณพ่อน่ะเหนื่อยมากก็เลยแบบว่าไม่ไหวเราแบบเช่าโรงแรมกันดีไหมก็เข้าไปเช่าโรงแรมที่โคราชอะค่ะอะเลือกอันที่ดีๆหน่อยกลางใจเมืองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้มีแบบที่ไปกินข้าวที่แบบอะไรอย่างเงี้ยจะได้อยู่กันสบายๆ
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็แยกนอนกันสองห้องก็คือห้องคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ห้องหนูกับเพื่อนตอนนั้นคือเพื่อนไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็นอนแยกกันสองห้องก็ห้องแบบค่อนข้างไกลกันอยู่ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอ่ะพวกหนูก็แบบว่านอนนอนเล่นกันแต่หนูอ่ะเป็นคนที่มีเซนส์เซนส์สองอย่างก็คือแบบความรู้สึกถ้าเกิดไปที่ไหนแล้วรู้สึกว่าที่เนี้ยไม่ใช่เจ้าที่แรงมากห้ามอยู่อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกเซนส์หนึ่งก็คือถ้าเกิดหนูนอนหลับอ่ะหนูจะแบบฝันฝันเห็นเจ้าที่ที่นั้นเลยอย่างเช่นสมมติว่าหนูแบบว่าไปนอนกับพี่ใบตองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ใบตองเขามีแบบว่าเจ้าที่ตามมาแบบเจ้ากรรมนายเวรตามเขามาหนูจะฝันเห็นเจ้ากรรมนายเวรเขา
อืม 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 อุ้ย
หร
แบบแบบนั้นเลย
หรอ
อ
ใช่ใช่ใช่
เธอไปนอนกับฉันมา
<laughs> หนูน่าจะไม่เจอคนเดียวอันเนี้ย <laughs> ใช่แบบนั้นเลย
หรออุ้ย โอ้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 
แล้วแบบว่าแล้วหนูรู้สึกว่าที่เนี่ยคืนนี้ต้องฝันแน่ๆแล้วแบบจะย้ายโรงแรมอะไรก็ไม่ได้แล้วแบบพ่อกับแม่ก็จ่ายตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สักพักพอข่มตานอนก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเคาะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เนี่ยเขามีมารยาทอยู่นะทุกที่เลย
<laughs>
เขาเคาะแบบ
ก็หันไปคุยกับเพื่อน มึงได้ยินเสียงปะ
อืม
มึงว่าเขาตำอะไรอ่ะคือแบบมันนานแล้วนะอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออน่าจะไม่มีอะไรหรอกก็แบบเออช่างมันช่างมันอะไรอย่างเงี้ยก็นอนคือก็ยังได้ยินเคาะเคาะแบบเคาะไปเรื่อยๆแล้วแบบหนูก็แบบฝันฝันเลยฝันว่าแบบว่า
อืมอืม อืม อืม
เหมือนเห็นแบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำแล้วเป็นเหมือนรอยเลือดในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเห็นแบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนเขาทะเลาะกันมีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็เป็นเหมือนตะโกนแบบเออเนี่ยที่นี่เป็นที่ของกูอะไรอย่างเงี้ยตะโกนใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมันก็แบบเหมือนเช้าแล้วก็แบบโอเคบอกเพื่อนว่ารีบเก็บของแล้วไปอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่า
อืม อืม
เราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเก็บของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะแล้วหนูเปิดประตูห้องน้ำไปอ่ะมันเป็นห้องน้ำเดียวกับในฝันหนู
อ๋
อ๋
ใช่แบบในห้อง
อ
อ
พ่อกับแม่ก็เป็นห้องน้ำเดียวกับในฝันหนูเลย
ก็คือห้องน้ำที่มีการฆาตกรรม
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็คือฝ้าแบบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเขาทาสีแบบทับเลยมันเป็นเหมือนสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาทาสีทับให้มันแบบว่า
เออ
ไม่ให้มีแต่ว่ามันก็ยังมีเหมือนสีโดดออกมาเป็นรอยเป็นรอยอะไรอย่างงี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
หนูอะยังจำชื่อแบบโรงแรมได้ขึ้นใจเลยแล้วแบบจะไม่ไปพักอีกโรงแรมเนี้ยคือแบบอยู่ไม่ได้จริงๆแบบไม่
หรอ
ที่ไหนนะลูก
ไหวอะ โคราชค่ะโคราช
อ๋อ
เออคุณอุบลเป็นไงไหนคุณอุบล อันไหนเล่าคุณอุบลดิ
โอ้โห
เขามีคน
อุบลนี่คือฉันไปจังหวัดอุบลฉันไปนอนที่โรงแรม
เออ เออ
ฉันน่ะเป็นโรคจิตชอบนอนห้องใหญ่ไม่ชอบนอนห้องเล็กห้อง standard อะไม่ชอบนอน
อืม อืม
ฉันก็เลยจองแบบเอออ่ะห้องสวีทเลยอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
มันก็ขึ้นไปชั้นสองใช่ป่ะ ขึ้นไปชั้นสองก็มันก็จะเป็นแบบทางเดินมืดๆอะไรอย่างเงี้ยหญิงเข้าไปอาบน้ำฉันก็นั่งดูละครที่ตัวเอง on air ณตอนนั้นก็นั่งดูอยู่
อืม
อีกสักพัก มีคนมาเสียงคนมาเคาะประตูแบบ
อืม
เหี้ยกูไม่ได้สั่งอะไรนะ
อืมอืมอืม
คือแบบได้ยินอ่ะกูก็หันไป ไม่ใช่ละกูก็แบบพยายามจะเดินไปแต่มันคือมันก้าวขาไม่ออกจริงๆอะมึงเข้าใจไหมคนมันกลัว
เออ ไม่คือเขาเป็นเป็นลักษณะการเคาะคือมันแค่เคาะเฉยๆหรือว่าเคาะแบบ
มันแรงขึ้นเรื่อยๆ
เอาแรงขึ้นเรื่อยๆอ่า
จนตั้งตั้งสติแล้ว เรานับในใจหนึ่งสองสามนับนับให้ถึงสิบมึงอดทนก่อน แล้วพอกูจะนับถึงสิบอะคือแม่งเขย่าประตูเลยเว้ยแม่งเขย่าประตูแล้วกูว่า
เนี่ย
บอกตัวเองอะให้วิ่งแล้วไปเคาะประตูห้องน้ำอะเคาะเปิดเปิดกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอีนั่นก็แบบว่าอาบน้ำอยู่ไม่ได้อยู่กูขออยู่ด้วยแบบไม่ไหวแล้วอะ
อืม เออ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 
ก็เข้าไปอยู่ไปนั่งเฝ้าแม่งอาบน้ำเลยกูบอกเออกูขออยู่ด้วยแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามนางนางก็บอกว่า เอาจริงในห้องน้ำอะนางก็เห็นแล้วนางคืออารมณ์แบบคนแม่งอาบน้ำอยู่อะแล้วกูเข้าไปแบบขออยู่ด้วยมันก็โมโหอะมึงก็เดินออกไปเลยเว้ย เออเดี๋ยวจัดการเองเปิดประตูไปแล้วมันก็ชี้หน้าด่าผีอะตบเลยนั่งเลย
เออ เออ
ไม่เคาะเลยมึง
หรอ
เออไม่เคาะเลย
เออแต่มันต้องอะไรอย่างนี้จริงๆนะคือจะมาสวดมนต์สวดอะไรอ่ะ
หายไปเลย
ไม่เลิศไม่เลิศ
หายไปเลย
ของหนูอะมันจะเป็นคืนวันเดินทาง เจอทั้งหมดสามเหตุการณ์
อืม
ภายในคืนเดียวเลย
อืม
หนูว่าคือเมื่อก่อนช่วงประมาณมสามค่ะ เป็นที่แบบช่วงที่ที่บ้านทำธุรกิจแบบส่งออกก็แบบจะไปเหนือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วช่วงว่าตอนนั้นคือเป็นเป็นคนที่จะไม่ขับรถกลางวันเพราะร้อน
อืมอืม
ก็เลยจะออกจากบ้านประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ พอพอออกพอตอนนั้นขับไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เลยนครสวรรค์กำแพงเพชรไปแล้วกำลังจะเข้าตากค่ะ
อืม
แม่แบบอยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะแวะปั๊มก็เลยอะไปแวะปั๊มข้างทางค่ะ แล้วแม่หนูเลยปลุกหนูกับพี่สาวว่ามีใครจะเข้าห้องน้ำไหมหนูก็สลึมสลือตื่นมาแม่อ่ะงั้นลงไปก่อนนะ ยังไม่ถึงห้านาทีหรือสามนาทีเลยค่ะ แม่เดินกลับมาแล้วบอกว่าจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าไปเข้าที่อื่น
อืม
แล้วก็ขับออกไปเลย จนแบบจะเข้าลำปางแล้วค่ะ
อืม
หนูถามแม่ว่าเป็นอะไรแม่บอกว่า ก็เมื่อกี้ไปปุ๊บ ห้องแรกไม่ว่างด้วยความว่าทางทางของห้องน้ำสามห้องน้ำพอเราเดินมาปุ๊บจะเราจะเจอเลยว่าห้องแรก
อืม
แล้วค่อยเลี้ยวไปห้องสองสามใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บห้องแรกมันไม่มีแบบมีคนอยู่ไงมีคนอยู่พอเสร็จปุ๊บพอเดินไปปุ๊บห้องสองสามว่าง
อืม
แต่เจอผู้หญิงแก่ยืนอยู่ตรงกลาง แม่เลยถามว่า จะเข้าไหมคะเขาบอกว่าหันมาแบบหันมาแบบตาโกรธเลยค่ะมึงเสือกที่ของกู อย่างนี้เลยแล้วแบบแม่แบบตกใจแล้วแม่ก็วิ่งออกมาเลยแล้วก็ถามหนูว่ามีใครจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าแม่จะไปแล้ว
อืม
ก็เลยไปเข้าที่อื่นจนเข้าลำปางหนูแม่ถึงเล่าให้ฟังเพราะว่าแม่เงียบมาตลอดทางเลย
อื้อฮือ
ใช่มันเป็นอำเภองาวก็คือมันจะมีโค้งอาถรรพ์หรือโค้งอันตรายอะค่ะของแบบพวกนักเดินทางจะรู้กันว่าถ้าเกิดจะไปขึ้นเหนือขึ้นเชียงใหม่อะไรเงี้ยจะต้องผ่านโค้งนี้
อืม
ก็เลยแบบว่าแม่ก็เลยยิ่งนิ่งเลยพอเข้าอำเภองาวโค้งอันเนี้ยคือแบบว่านิ่งเลยเพราะว่าแม่บอกว่า
อืม
เจอ
อืม
เห็นเลยว่าแบบมีคนยืนอยู่ตามตามตามทางอะค่ะเพราะว่ามันเป็นโค้งอันตรายจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเหมือนมาขอส่วนบุญเฉยๆแต่แบบยืนเป็นตนๆแบบ
อืม ยืนแบบเรียง
ใช่ใช่คือเห็นเลยแบบแต่เขาแบบไม่ได้มาทำอะไรแต่แบบว่าคือพอเข้าไปพะเยาแม่อยากจะพัก
ๆกัน
ก็คือจอดแวะปั๊มแบบกะนอนก็คือตอนแต่ตอนนี้คือทุกคนในรถได้ยินหมดมีคนมาเคาะกระจก อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบหนูก็ตื่นแม่ก็ตื่นเจ๊ก็ตื่นแบบตื่นหมดหันไปไม่มีเลย
อืม
ไม่มีใครยืนหรืออะไรแล้วพอตื่นมาอีกทีคือเป็นรถคันเดียวที่จอดในปั๊มนั้น
อืมๆ
ใช่แบบมันแบบมีคันเดียวเลย
แล้วมีคนไหม?
ไม่มีเลย คือเหมือนปิดทุกอย่างปิดไฟหมดเลยคนแบบว่าที่เติมน้ำมันก็ไม่มี
ไม่แล้วตอนเลี้ยวรถเข้าอ่ะ
ยังเห็นไฟเปิดอยู่ค่ะมันถ้าเกิดส่วนใหญ่คือถ้าเกิดเป็นยี่สิบสี่มันจะเหมือนที่เติมน้ำมันจะปิดใช่ไหมคะมันก็ยังจะมีไฟปั๊มอะค่ะ
อืม อืม ๆ
ที่ยังมีไฟอยู่แต่คือตื่นมาไม่มีเลยคือเป็นไฟปิดหมดเลย
อื ม อืม
ซึ่งรู้สึกว่าไม่ได้นอนนานนอนแบบแบบงีบประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นานมากเพราะรู้สึกว่ามีคนมาเคาะ
อาๆ ๆ ๆเออ ๆ อืม
แต่ตื่นมาคือสามคนเห็นเหมือนกันบอกว่าปิดเงียบไฟมืดหมดเลย
อืม
ก็รีบออกเลยค่ะออกไปเลยใช่จนเสร็จปุ๊บขับไปเลยค่ะกำลังเข้า
เออ
เหตุการณ์ที่ห้า
สี่
อ๋อ
กำลังกำลังจะเข้าเชียงรายค่ะเพราะตอนนั้นจะต้องไปเชียงแสน
อืม ค่ะ
ใช่เราก็เลยขับเข้าไปแต่ยังยังไม่ถึงตัวเมืองเชียงรายค่ะก็เลยไปโรงแรมโรงแรมนึงกะนอนแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อแบบแปดโมงเราจะได้ไปทำอะไรต่อได้เลย
อืม อืม
ก็เลยเข้าไปที่โรงแรมนึงค่ะก็คือบอกก่อนว่าเป็นโรงแรมที่ สองสามดาวเองไม่ได้แบบอะไรมากคือแบบกะนอนเฉยๆไม่ได้มีอะไรเปิดห้องไปอย่างแรกที่เราได้รู้สึกเลยคือกลิ่น
อือๆๆอา อืม
กลิ่นอับแบบ
เอาอีกแล้วกินอับอีกแล้ว มันเหม็นพรมปะ
อ่าใช่แบบเหม็นแบบเหม็นหมดเราแบบ
เออๆ
เอาไงดีนะก็เลยเปิดไปก่อนพอเปิดปุ๊บ ฝ้าค่ะมันเป็นฝ้าสมัยก่อนที่เป็นช่อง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 ที่ไม่ได้เป็นแบบเป็นปูนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบช่องช่องเหมือนสามารถเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เป็นแบบเป็นแผ่น
อ่าใช่เป็นแผ่นๆ
อืม
เปิดไปปุ๊บก็ เหมือนเหมือนเป็นห้องที่น้ำไหลตลอดเวลา
อืม
แล้วแบบเพดานมันก็จะแบบผุดำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพดานฝ้าเป็นรู
อ่าใช่แบบเหมือนน้ำเป็นเชื้อราอะไรแบบราอะไรอย่างนั้นนะคะ
เคยมีคนบอกว่าเพดานฝ้าเอ่อเป็นรูเนี่ย คือจะเป็นจุดที่ เคยได้ยินนะเหมือนจุดนำวิญญาณอะ
อ่าประมาณมันมันจะเป็นแบบแล้วคือไม่ได้เจอแค่แผ่นเดียว
เออ ค่ะ
เจอทั้งหมดทั้งห้องนั้นเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยคิดอยู่ว่าอยู่ต่อดีไหมเพราะว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดไม่ถึงห้าร้อยแต่ด้วยความว่าเราแบบไม่ได้อยากเลือกอะไรเพราะว่าเป็นก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้อะไรก็เหมือนน้ำที่บอกหนูน้ำไหลลงมามันก็
อืม อืม เออ
มีอะไรเต็มเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แบบเอาไงดีวะแม่แบบ เราไม่ควรอยู่แล้วแม่บอกว่างั้นก็ไปนอนบนรถแล้วกันใช่เรื่องของหนูก็ประมาณนี้ใช่แบบสี่
อืม อ๋อก็คือเป็นเรื่องราวของกว่าจะถึงเชียงใหม่ใช่ไหม
เออ
เชียงรายค่ะ
เอ้ยเชียงรายมันเจอเยอะไปอ่ะ
ใช่มันแล้วมันมันเป็นมันเป็นในคืนเดียวที่เจอเยอะมากใช่
<laughs> มันตลอด เออ
เห็นไหมพอน้องเล่าปุ๊บจริงจังคน คนชอบดูแบบกูเมื่อกี้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเรื่อง ของมึงอ่ะเหมือนแค่บอก ไม่ต้องมีชื่อเรื่อง
เออ
เออ มีเคาะกันทุกคนแล้วกูมีอันนึงบ้างอะฉันลืมไปว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าสมัยนั้นน่ะเพื่อนน่ะชวนไป
ว่า
สิงคโปร์ฉันก็อัพเหมือนกันอัพห้องให้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันอยู่ชั้นบนสุด
อืม
คือคือคือตรงเนี้ยมันจะใกล้กับไชน่าทาวน์เลยเพราะว่าฉันต้องไปเที่ยวบาร์เกย์
อ่านึกออกอ้าวอ้าว
เออก่อนจะขึ้นไปที่ห้องอ่ะมันเปิดประตูไปเนี่ยมันเป็นบันได เหมือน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 เปิดประตูไปแล้วเป็น ที่วางรองเท้าแล้วเป็นบันไดขึ้นไปนิดนึงเพื่อจะเข้าสู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยห้องใหญ่มากได้ยินเสียงคนเคาะ
เออ เออ
รัว
เออ
อย่างนี้เลยเป็นแบบ
หรอ
อย่างนี้เลยเออกูก็เอาอะไรอีดอก
ข้างไหนข้างบนหรือว่าหน้าห้องประตู
ประตูกูก็ลงไปเลยกระเทยก็อยู่กันเต็มห้องก็ลงไปดอกใครเคาะแรงจังวะอะไรก็เปิดไป ไม่มีใคร
เออ
กูก็ขึ้นมาใหม่
เออ
รัวอีกกูยืนหน้าประตูกันเลย
อ่า
อ่ะ รอ เคาะมึง
หรอ
เปิดเลย
เขาแบบมึง
เคาะแบบอย่างเงี้ยเลยเพราะกูคิดว่ามันต้องมีเด็กมาแกล้งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเปิดเลย
อ่าอ่า
ไม่มีใครเลยมึง ก็โทรไปข้างล่างว่าแบบว่า เฮ้ยแบบมันมีคนแกล้งไหมอะไรเงี้ยเพื่อนก็คุยเป็นภาษาอังกฤษแบบเฮ้ย you know มันได้ไหม นึกออกปะ <laughs> เฮ้ยแบบคนมาเคาะประตูไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่มี น่าจะเป็นพี่ เข้าใจปะเอออันเนี้ยก็คือเคยเคยเกิดขึ้นที่สิงคโปร์ชื่อเรื่องว่าเสียงปริศนา อีพีสอง
เป็นไงใช้คำว่าบอกเล่าเหมือนกูได้ปะเรื่องอีเนี้ย
กูยาวกว่ามึงนะ